ถ้าสมมตินุกธนดลจับปั๊บตื่นเช้าขึ้นมานุกไม่น่ารักเลย จะแบนนุกธนดลแล้วแหละนุกธนดลจังไร
เออ เอ้ยอันอันอันนี้คือพูดเขาพูดความจริงหรือว่าเขาพูดเล่น
เอ๊ะเหมือนกับรู้อ่ะ คือจริงๆนุกจะเป็นไงก็มีแค่ปายคนเดียวแหละที่รู้ในในในเบื้องหน้าและเบื้องลึก
ผมบอกไว้เลย
ครับ
แก๊งของเราทุกคนรู้กันทุกคนไม่ใช่แค่ผม
เอาก็แต่ก่อนเราแก๊งแต่ก่อนก็เป็นแก๊งครับชื่อแก๊งอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยพูดอย่าเพิ่งพูด
เออ
พี่ตะก้องครับถ้าพูดคำอะไรไปแล้วก็กดแตดให้ผมด้วยนะครับ
ก็เฮ้ย คำนั้นยิ่งพูดไม่ได้
พูดว่าไงล่ะ
ตืด
อ๋อ
เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์
เอาใหม่อันเมื่อกี้ตัดออก ครับพี่น้องทางบ้านครับผมนะครับแล้วก็พี่ตากล้องด้วยถ้านุกพูดอะไรออกไปแล้วมันไม่โอเคหรือมันไม่เพราะนะครับตืดนะครับ ตืดนะ
ตืด
คือต้องบอกเท้าความมาก่อนเฮ้ยเฮ้ย ค่านมลูกค่านมลูก
ผมมาแล้ว
เท้าความมาก่อนเลยว่าแต่ก่อนเราอยู่แก๊งด้วยกันนะครับ
อ่า
แต่เขาไม่รู้หรอกเพราะว่านุกเขาไม่รู้ว่านุกชอบเขาหรอกเพราะว่านุกยังไม่เดินหน้าบุกจีบขนาดนี้ อ่าแต่ก่อนนุกชอบอยู่ข้างในซื่อๆบางครั้งเขาอยากกินอะไรเงี้ยนุกก็จะเอาเอาแอบไปวางไว้หน้าประตูให้เขาเหมือนในหนัง แค่นั้น
ตอนนั้นคุณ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 มีเงินซื้อเหรอ
อะไรนะ
ตอนนั้นคุณคุณคุณมีเงินซื้อเหรอโอ๊ย เอ้ยเกือบเกือบ
โอ้ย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  โดนหอมด้วย
มันไม่โดน
ถือก
บอถึก
ขนหนวดถือว่า
บอถึกคนคนหนวดไป
ขนหนวด
คนหนวดไป
ขนหนวดไปแหละ
ใส่ ใส่คนหนวดว่ามี
ใส่ นี่ นี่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 โอ้ยได้จับด้วย
ว่ามีหนวด
มีมีนี่มีอยู่
ไม่มีวันนี้ไม่ได้เขียนมา
ปกติใครเขียนให้อ่ะ
วันนั้นเจ็ด
คิ้วคิ้วอ่ะปกติใครเขียนเขียนคิ้วให้อ่ะ <laughs> ครับผมนะครับพี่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 ผู้หญิงทุกคนก็ควรก็ก็น่าจะรู้นะ สำหรับคนที่ อนุญาตให้อีกคนหนึ่งเขียนคิ้วให้อีกคนหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นการที่จะเป็นแฟนนะครับ อ่ะเดี๋ยวรับของก่อนดีกว่า โอเค เฮ้ยนมลูกไหมไป
เอาอีกแล้วมาแม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับบักผู้บักผู้